ที่เราขยับนิ้วมือจับความรู้สึกที่มันกระทบกันเนี่ยแล้วมันก็มีอาการตึงศีรษะนะเพราะว่า มโนญาณยังไม่ผ่านยังไม่โปร่งยังเป็นอัตตาเต็มที่เพราะว่าเรามีสติเราไปกำหนดนะที่ว่ามันทรงทรงอารมณ์เต็มตัวผู้รู้เต็มอยู่แล้วในฐานกายเวทนาจิตเนี่ยเรามีสติรู้ พอเราไปกำหนดเพิ่มปุ๊บเนี่ยมันจะออกอาการที่เรียกว่ารูปกายภายนอกของเราเราจะรู้จากภายในของเราว่ามันเหมือนคอหมุนคอหงาย อะไรแต่มีอะไรเนี่ยมันจะเป็น นะเป็นการปรุงแต่งชนิดหนึ่ง นะถ้าเรา นะค่อยๆทำให้คมชัดไปประเดี๋ยวมันก็ดับไป คือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันไม่มีอะไรที่จะลุดไปข้างหน้าแบบไม่มี คล้ายๆว่าเป็นถาเที่ยงแท้ถาวร บุญก็ตามบาปก็ตาม นะอารมณ์ฌานสมาธิก็ตาม นะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะมันก็มีแค่นั้นเอง นะเป็นอาการปกตินะเป็นบุพกรรมของเราเรามีหน้าที่เจริญสติปัฏฐานสี่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมเรื่อยไปแค่นั้นเอง นะเพราะข้าข้าพเจ้าเป็นหมดแล้วของอย่างนี้เป็นแบบวิปลาสเลยนะเป็นจนกระทั่งฮือฮา นะฮือฮือฮาไปทั่วในสายนี้ สายแห่งการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่สัมมาบัพพะเนี่ย นะจะปรุงแต่งแล้วก็มันก็ปรุงแต่งแล้วบางทีเราก็ไปหลงเพลิดเพลินกับมันว่ามีมีไอ้นั่นมีอำนาจวาสนามีอิทธิฤทธิ์มีอะไรแต่มีอะไรแต่ที่แท้แล้วมันเป็นการปรุงแต่งทั้งหมด พอเรามาเจริญวิปัสสนาแล้วเราต้องการพ้นทุกข์แล้วเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้ย่อมมาปรากฏแล้วเราก็ นะทำลายความยินดี ยินร้ายเรื่อยไป บางครั้งเนี่ยเราทำลายความยินดีร้ายเนี่ยสมาธิเราอาจจะมากเกินไปมันก็เคยมันก็เลยออกอาการ ซึ่งไอ้สมาธิที่มันมากเกินไปเนี่ยเพราะเราห้ามไม่ได้เพราะว่าอดีตเราเคยทำมาจะเรียกว่าบุพกรรมก็ใช่